สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านโอ้โห ทางโคตรโหดอ่ะ โอ้ <laughs>
ขายรถแล้ว
อะไร
นะอยู่คันเดียว
อู้ เฮ้ย ไปได้มา เย้แหบสายโหด
เอาบินให้เจ๊ก่อน
วินเจอ๋อเฮ้ยสมิโตโมใครอ่ะ
เฮ้ยสมปองไง
อ๋อเหรอ
ถ่ายถ่ายเลยถ่ายหน้าน่ะ
อันนี้นะ
บ้ากามมึง
<laughs> เอ้าคนบากามนี่หว่า คนบากามนี่หว่าเนี่ย ดู ดูโนก็ยังเงาอ่ะ
ก็บ้าทั้งหมดเลยกูได้มาจากได้เชื้อมาจากลูกพี่มึง
<laughs> เออลูกพี่ใครอ่ะ
เนี่ยอาเดอร์ อาจารย์สายหืนนั่นน่ะ
<laughs> อ่านไง
นั่นลูกศิษย์น่ะลูกศิษย์
ไหนลูกศิษย์
นู่นน่ะเดินไปนู่นน่ะ
ลูกศิษย์ชื่ออะไร
ไอ้แฮบอ่ะแฮบสายจก
แหบ อ๋อแล้วชอบเปล่า
ใครจะไม่ชอบมั้งไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยแล้ว
แล้วไม่ได้ทำงานหรอ
รอเทเลอร์มาย้ายอยู่มันคุยตรงนี้
อ๋อ
เราวิ่งไปไหนเนี่ย
เอ่อหน้าพระเจ้าตากอ่ะ แถลง
อ๋ออันนี้
อ่ะข้างพระเจ้าตาก
เนี่ยโอ๊คเขามาวิ่งร่วมอยู่นี่เหรอ
เขาพวกกันเขาชวนมา
อ๋อเหรอ
มารีวิวนะ
ได้เมียใหม่ยัง
ฮะ
ได้เมียใหม่ยัง
เรื่อยๆ
เรื่อยๆอ๋อ
เราไม่มีเป็นตัวเป็นตนหรอก
ลำบากหน่อยนะโควิดมันติดโควิดอยู่ <laughs> โอ้โอ้ โอ้โห นี่ซูมิโตโม่นะครับซูมิโตโม่ เอฟ ห้า นะครับผม เอฟ ห้า แต่เป็นแถบเขียวนะฮะ อยู่คู่กับ แคท สามสองศูนย์ จี ซี นะครับผมเครื่องสี่สูบ ตักหินกันนะฮะ โอ้ทางลงเขา ค่อนข้างจะอันตรายครับแคบนี่ โอ้
ไม่เร็วเท่าไหร่แต่มัน
เนกเจนหรือเนกเจนหรือสามสองสาม จี ซี
เย็นเนี่ย
เนกเจนเลยเหรอ
เย็นเลยแต่มี
เนกเจน new logo
อ่านี่โลโก้บอกเขา อยู่ได้
เอามาแล้วครับฮีโน่ห้าร้อย
บอก ยกกำลังดูหกสูบเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเร็วดีนะเนี่ยนะคันเนี้ย
เอ๊ะ
คันเนี้ยมันก็เร็วดีนะ
เร็วแต่ว่า ผมวิ่งได้หกสูบมันเหรอ ไม่รู้ว่ามันเสียงมันแตกต่าง
อ๋อนี่รถ เสียปอง
เออเอาถูกต้อง
รถเรามีกี่คันเนี่ยวันนี้
เวลาหมูสี่คันแล้วมั้งห้าหกคัน
บอนี่ตักวะ
นะ
บอตรงเนี้ย
ไม่ได้จับ ว่าชั่วโมงเขาหาย หายไม่ได้ไงวะ ซื้อมา
เสียปอง ก็สวัสดีนะครับสวัสดีไปยังทีมงานหกล้อ ทุกคนทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ อันนี้ผมรอเทรลเลอร์ย้ายไมโครอยู่นะครับก็เลยแวะมาถ่าย อันนี้ทำไงที่เหลือเจาะเจาะอีกอะ
เดี๋ยวเขาขับติดโควิดเนี่ย
เฮ้ย ใครวะใครครับคันนี้
กำลังอ่ะ
ไอ้ลัง
เออ
งามไส้
แต่ว่าเมื่อวานผมเพิ่งมาเมื่อวานจะไม่ได้คุยกันหรอก ไม่ถูกกัน
ขี้โม้อะ
โมโมใช่ไหมโมทำมันดีใหญ่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมทำนี่แต่กูเห็นแบบมันเป็นชิ้นเป็นอัน
โง่ <laughs> แหมถ้ามันขุดเข้านิ่มๆนะเจ๋วเลยเนาะ
เหลือเฮ้ยแต่ข้างล่างนิ่มแล้วนะ
นิ่มเหรอ
ข้างล่างนิ่มแล้ว ถ้าหลุดเกาะนี้ไปนิ่ม โอ้ ผมเลยสู้ มันเน้นถ่ายดินไง
ได้กำนันตูนวิ่งไปโรงงานตัวเองหรือลงไง
โรงงานก็เกาะก็วิ่ง
อ๋อ เอาร่วมเขา
เออวิ่งหมดหมดว่างานเขาอย่างนี้
ตาโอบมาดูมั้ย
มา เรื่องเรื่อง ไม่ไอ้รู้ว่าโอ้มาเลย
อ๋อฮีโน่มาแล้วนะครับห้าร้อย
เอ้ยไม่ถึงที่เป็นแบบนี้
สมอเงิน
รถตะเกียบเลยเนี่ย โอ้โหติดติด
ไม่มีรถไถรูดทาง โอ้สมิโตโม เอฟ หก เอฟ ห้า นะครับผม แถบเขียว
ปะทะ ปะทะแค่
ปะทะแคท เสียงมันปุ๊บปุ๊บ
เสียงเสียงมันเหมือนคล้ายๆสี่สูบแค่เลย
ใส่แค่นั้น
วัยรุ่นวัยรุ่นนี่ขับเลย
รถทีมงานนี้ใช้แต่ฮีโน่เว้ย ฮีโน่ทนดีอึดดีเนี่ยตัวนี้แรงนะครับสมอเงินเนี่ย
เออ รู้ว่ายางระเบิด หินบ่าคมไหม
หินนี้โคตรคมเลยแหละ
เออ ไอ้ยำมา ปิดตัวปุ๊บปูม
ไอ้อันนี้เปิดเสร็จปุ๊บลงมาเจาะอีกใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวแล้วเราก็นึกว่านี่มันจะมามันไม่มา
อ่า
ว่าเฮ้ยขับรถแยกแน่นอนไม่ไม่เอาแล้วเออ พอฉีดยาง
ขึ้นมาแล้วนะครับผมอย่าง ขึ้นมาแล้วนะฮะฮีโน่ห้าร้อย สมอเงิน ตัวนี้น่าจะเป็นพวกสองร้อยสิบสองหรือเปล่าไม่รู้ โอ้มาแบบเนิบๆเลยนะฮะท่านผู้ชม แรงคันนี้ แหมเสียงดุเสียงดุคันนี้เสียงดุมากเลยนะฮะ โอ้โหโชว์แล้วแล้วเพ่ ทางค่อนข้างที่จะโหดมากเลยเป็นหลุมร่องลึกมากนะ อู้
แมปทุกคันเลย
อู้อู้
เต็มตัว
อู้ โอ้โห
แต่ก็ไม่เอาแล้ว เหมือน เพื่อนก๊อฟอะ
อืม อ่าเดี๋ยวเรารอชมอีฮีโน่อีกคันหนึ่งนะครับ ทีมงานสมปองบ่อเวนนะครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะสวัสดีไปยังทีมงานหกล้อนะครับแล้วก็แมคโครด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อยู่กับซูมิโตโมนะฮะซูมิโตโม เอฟ ห้า นะครับผมสอง อ่าซูมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า นะครับถีบอ่าแถบ แถบเขียวตัวนี้เขาเรียกว่าแถบเขียวจะมีแถบดำแล้วก็แถบเขียวแล้วก็แถบดำ เอฟ หก นะฮะ มันจะมี แต่ทรงคล้ายๆกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ